มักถั่วดินพี่น้อง พามาเบิ่งหัวหน้าอำดีใจแฮงเพิ่นได้มักถั่วดินมากิน นี่เห็นหลายเทื่อแล้วบ่ได้ซื้อมามื้อนี้ได้ไปซื้อ กิโลหนึ่งได้นี่เนาะ
อืม
หลายหลายกิโลหนึ่งนะ นี่ตึงๆแกะเบิ่งค่ะ แกะเบิ่งแหน่
บ่ทันแก่ปานใดนะฮะ
พอดีแซ่บเราต้ม แต่ว่าล้างทำความสะอาดดีๆก่อน
อืม สะอาดเด้อ
สะอาดได้ซะบ่
เทกินบ่
สุกยัง
เออใส่หม้อโลดแล้ว อืม
บรรยากาศยามแลง
ต้องใส่เกียร์อีก เล็กเล็กน้อย
ใส่เกลืออีก อย่าลืมเป็นนัวปลาแดก
ว่าจะนี่พักก็เบาผึ่บ่
เออ บอนประจำการ
สุกแล้วบ่
สุกแล้วบ่
โอ้ยมันก็สุกหั่น โอ้ย
เอาสิใส่หยังน่ะ
ปวดแขวดิแค่นี้แหละ
เกิด กำเนิดมาตัวความจน
หมกทุรินบ่พอน้ำฝน ทุรินแนวนี้ พ่อบ่ล่ะ
ใจ ใจอย่างทรมานกัน อืม อวสาน
โอ้ยฮ้อน
ไปยัง
ชิมชิม เอาชิมเบิ่งค่ะสุกแล้วบ่
มันมากกับด้วยพวกแห้งมายังมาดู
โอ้ย
กินนะนะเว้ยยัดปั๊บยัดปั๊บเลยนะ
เคยพร้อน
<laughs>
กะปั๊บ
แกะให้เบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บส่ำใด
มันบ่แก่ปานใดนะ มันบ่เต็ม
เจ้าบ่จักคันแก่หลายมันบ่ได้แซ่บได้ถั่วดินฮะ
อืม
มันต้องส่ำนี้นี่แหละจั่งแซ่บ
โอเคเอา ดินหอนเนอะเนาะ
คันว่าถั่วดินยามฝนนี่โอ้ยจ้ะ บ่ธรรมดาแล้ว อ่ะ เขาเมื่อเฮือนเฮาบัดนี้
ถั่วดินเตา ถั่วลิสงคนไทยเขินเนาะ
ว้าว พร้อมกินนะจ๊ะ
ใช่ กินโซ่นะ
อืม ได้ตึงๆ
อ๋อ
อืม ตัวไหนเดียว มีแต่ในตึงๆ
อืม กินแบบ กินแบบมีโลซิก นี่